พี่โตจำไม่ได้พี่โตเคยทำคลิปนี้ไปหรือยังนะครับการเติมลมของรถยนต์เนี่ยก็คือพอเรามาถึงปั๊มหรืออู่หรือศูนย์บริการนะครับเวลาเราจะเติมลมยางเนี่ยถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะครับส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ อ่าฝั่งคนขับพวงมาลัยขวานะครับส่วนใหญ่ อ่าเนี่ย จะมี สติ๊กเกอร์นี้อยู่นะครับ ซึ่งสติ๊กเกอร์เนี้ย จะบ่งบอกถึงขนาดยาง นะครับขนาดยางของเราเนี่ย หนึ่งหกห้า นะครับหนึ่งหกห้า หกห้าสิบสี่นี่สเปคเดิมโรงงานนะครับให้เติมลมยางเท่านี้ นะครับ สองจุดสี่ หรือ สามสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ หรือ สองร้อยสี่สิบ เค พี เอ นะครับนี่คือ ถ้ารถเดิมไม่มีการ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง ใช้สเปคนี้เลยนะครับ เทคนิคนิดเดียวก็คือถ้าเราขี่มาร้อยสองร้อยกิโลเนี่ยยางมันร้อนเนี่ย ลมยางข้างในล้อเนี่ยมันร้อนเนี่ย pressure มันจะขึ้นประมาณหนึ่งหรือสองหน่วยนะครับ ถ้าสเปคบอกว่าอันเนี้ยให้เติมสามสิบห้าใช่ไหมครับ สามสิบห้าเนี่ย ถ้าเราวิ่งมาร้อนๆข้ามจังหวัดมาแล้วเนี่ย แล้วจอดเติมเนี่ยจำเป็นต้องจอดเติมเนี่ย ให้เติมไปสามสิบหกหรือสามสิบเจ็ดเลยนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยให้ลมเย็นเนี่ยมันจะกลับไปอยู่ที่สามสิบห้าเท่าเดิมนะครับ แต่ถ้ารถจอดข้ามคืนแล้วเติมตอนเติเติมลมตอนเช้า ที่บ้านของตัวเองเนี่ยไม่ต้องเผื่อครับสามสิบห้าก็สามสิบห้าเป๊ะเลยนะครับ สังเกตง่ายๆยางเล็กเติมเติมลมยางเยอะ ยางยิ่งใหญ่เติมลมยางยิ่งน้อยนะครับ มันผันตรงกับพื้นที่ในการเก็บลมในยางนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ ตู้กันไปตั้งที่ตู้กัน ตู้ก็จะมีอันนี้ นะครับ หน่วยเป็นหน่วยเป็น พี เอส ไอ นะครับของเรา คันก่อนหน้าเราเนี่ยตั้งไว้สามสิบแปดนะครับ เราก็ต้องลบนะครับ ลบมาสามสิบเจ็ด สามสิบหกของเราสามสิบห้านะครับ ของเราสามสิบห้านะครับตั้งสามสิบห้า พี เอส ไอ นะครับตรงตามสเปคของเราแล้วก็ไปเติมกัน เปิดมาปึ๊บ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  นะครับเปิดจุกลมยางมาแล้วก็ กดก็ไปเฉยๆนะครับ ของเรามันสามสิบห้าอยู่แล้วนะครับ ของเราสามสิบห้าอยู่แล้วนะครับ แล้วพี่โตวิ่งมา ไม่ถึงสิบกิโลนะครับก็แสดงว่า pressure ในลมยางยังขึ้นไม่เยอะก็เติมสามสิบห้าเป๊ะนะครับ ประมาณนี้นะครับวิธีการเติมลมยางนะครับ ผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่เติมได้หมดนะครับ ก็คือดูสเปคที่ประตูฝั่งคนขับ นะครับ ถ้าล้อไม่เปลี่ยนยางไม่เปลี่ยนใช้สเปคตรงประตูได้เลยนะครับที่มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ถ้าวิ่งมาร้อนๆให้เติมบวกหนึ่งหรือสองนะครับแต่ละล้อแต่ถ้าไม่ได้ร้อนก็คือ ดีนะครับที่นี่มีน้ำให้ล้างมือด้วย ถึงน้ำจะไม่แรงแต่ก็พอได้ล้างอยู่นะครับวิธีการเติมลมยาง แบบง่ายๆสบายๆเร่งด่วนนะครับไม่ไม่ไม่นับรวมโอเคขอบคุณครับ